พี่น้องเห็ดมันนี่สุดยอดเลยครับที่เห็ดดอกงามๆครับ สวัสดีสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยง เกือบบ่ายโมงนะครับเที่ยงกว่าๆแล้วครับเที่ยงห้าสิบแล้วครับนี่กลับมาลุ้น นำกันทั้งข้อครับช่องนายพระสนุก มันนี้มาป่าไม้ครับไม่เคยมานี่ครับดุดไปทุกที่แสดงครับนี่ ไม่รู้ว่าสิพอเห็นยังบ่ครับกลับมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ฝนกับบ่ตกครับ พอเห็ดแล้วพี่น้องดอกบักใหญ่ครับนี่ เปิดในเบิ้งนะครับนี่ เห็ดไข่คักๆแล้วครับนี่ เออมานตัวตัวนี้ ดอกแรกแขกมานครับพี่น้อง ดอกงามเลยครับนี่เบิ้งครับดอกบักใหญ่เลยครับนี่ เกือบเถานะครับ โอ้ฝุ่นทั้งบุดีจุ่มหนึงครับพี่น้องเห็นไหมครับฝุ่น ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย ติดไม้ดึงไม้ออกครับนี่เบิ้ง ตอนซ้อนนะครับดอกแรกแหกมันนี่ครับ ครับสุดยอดเลยครับ ฝอยจุ่มหนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เขาไข่ครับพี่น้องเขาไข่ เขาไข่ล้วนๆเลยครับนี่ ของจุ่มนะครับ เดี๋ยวพี่น้องนี่ครับเห็ดเขาไข่คือเก่าครับนี่ มันมันเห็ดเขาไข่แล้วครับนี่สามดอกแล้วครับ อันนี้แม่นบ่นี่ โอ้เสียดายเด้พี่น้องพอผมมาพอเกือบเน่าครับนี่ ดมเบิงหอมห้อยๆครับนี่สองดอกแฝดครับ เกือบเท่าถึงเท่ากับป่นได้ครับเพราะมันหอมครับ นี่ครับสี่ห้าดอกแล้วครับพี่น้อง โอ้เห็ดหาดครับแดงจริงคือเอ้ยสมเจไว้นะครับ สี่ห้าหกดอกครับ เก็บไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวยังตัดขาครับ เพราะมันค่อนข้างที่สะอาดอยู่ครับนี่ ที่มียางจะน้อยนะครับเห็ดหาดนี่ครับ ออกจะมียางครับพี่น้อง พี่ครับของพี่ก็มีครับ กำลังจูงงามครับอู้ หนึ่งปนแจวแล้วครับ สองดอกครับอยู่นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง สามตัวนี้ จูงงามๆครับ หมดแล้วมั้งครับ ผมก็หาเห็ดเคียบ่ค่อยเป็นน้ำครับ นู่นเดี๋ยวเห็นอยู่ครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับสองสาม เฮ้ยยะมันแต่พี่น้องมานี่ ออกจากเห็ดเขาไข่นี่ครับเห็ดเขาไข่ กระตายไปอีกทางหนึ่งครับรอไปใส่กระตา เพิ่นถือกระตาไปอีกฝั่งหนึ่งครับ พอเห็ดปวกพอเห็ดปวกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังบานเลยครับเนี่ยกำลังพอดีแซ่บครับ
งามค่ะ
มีหมูอยู่หาดอกไว้หมูนี่คุ้มนี่ ขายาวจุดโลดเลยครับ พี่น้องบอกพี่พวนครับนี่ ต่ำๆครับแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่บ่สมบูรณ์ปานใด
มันแรง
มันแรงครับพี่น้องเลยหน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับเพื่อปีกไก่หน่วยบักใหญ่ครับในเบิ่งพวงนี่ คนซ่อนครับนี่
งามค่ะพี่น้องเลย
ปุ่น สามสี่พวงอันนี้ ข้างว่านี่ อืมข้างพี่น้องเอาแม่เก็บเลยแม่ นี่พวงนี่
เอ้ยงามเลยพี่น้อง ค่ะ พวงเดียวเลยค่ะ
เกือบยี่สิบหน่วย
อืม พี่น้อง ผลไม้ป่าค่ะ ออกรสหวานนะคะผีพวนรสหวานรสเปรี้ยว
ต่ำๆสิก็เก็บง่ายพี่น้องบ่ต้องปีนลงไปครับ เฮ้ยได้ทั้งเห็ดได้ทั้งผีพวนมานี่
อืม หวานพอหวาน <laughs>
ปลาถือคุณลิ้นแล้วครับนี่
ยังเหลืออยู่ค่ะยังเหลือให้เก็บอยู่
งูหลงเหลือแล้วครับนี่
ว่าแต่สิเบิดสิวายแล้ว
ออกห่างๆแล้วครับเห็ดละโงกครับ
ขี้เถ้าค่ะ
อะไรขี้เถ้าไหม จุ่มงามๆครับพี่น้อง
ขี้เถ้านี่ออกตลอดเลยค่ะ
อาจจะฝนออกแล้วครับเห็ดขี้เถ้านี่
ว้ายพี่น้อง จุ่มเห็ดขี้เถ้าไว้ค่ะนี่ ขาใหญ่ค่ะ
กกอกกกเตานี่ครับออกดีครับ เห็ดขี้เถ้านี่ครับ
อืม
จิ้มน้อยๆแม่ จิ้มก็ยากจะหักไหม เครือไหม นักอ่านก็ออกมาบ่ได้ก็เน่าครับ เห็ดขี้เถ้ามันค่าเครือครับ อืมแต่สามสี่จูมพี่น้อง ให้ขี้เท่าครับ ครับ เกิดน้ำเครือเกิดค่าเครือครับ อืมต้นนั้นจูมบักง่ายครับ เห็นบ่ครับเนี่ย เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องเห็ดเสียบครับพี่น้อง อืม จุ่มงามๆครับ เดี๋ยวตัวนี้บานนะแม่ บานเพอเวอร์แล้วครับ
บ้าน บ้านหนึ่งค่ะ
บ้านก็มาบ่เห็น
งามค่ะพี่น้อง เห็ดแข็งดีค่ะโอ้
หุ่นแม่ดอกหนึ่งแม่
ป่าแล้วจน
แม่อีกจุ่มหนึ่งแม่
ไป
ตามมาตามมา สองจุ่มต้น ไอ้ยะมันละพี่น้อง โอ้เหยียบเครือลกขาเจ้าของไว้ สองจุ่มพี่น้อง ดอกหนึ่งแม่นี่ดอกหนึ่ง
แม่ นอนแห้งแล้วค่ะ
หล่นไปแง่ง
สี่ดอกค่ะ
พ่นนี่สี่ดอกครับมันๆครับพี่น้อง อืม ดอกแห้ง
โอ้ย เพิ่ง ใหญ่พี่น้อง อืมขา
ทานเถ่า มันจะกินแล้ว
โอ้เฒ่าแล้วค่ะ
ไม่ทานเถ่าครับพี่น้อง มาท่าน ผู้เมื่อแล้วครับ พอเห็นแล้วครับพี่น้องไม่รู้ว่าเห็นหยังเดี๋ยวต้องพิสูจน์ก่อนครับ เห็นเบียร์ครับ โอ้ยเห็ดเผิงก็นี่ครับ นี่ครับ พอสองสามดอกคือจังสีเนาแต่ว่าดอกแข็งพกเลยครับ มีเอาเดี๋ยวมีเอาเห็ดเผิงเขาครับนี่ โอ้เห็ดเผิงโกย นั่นนี่ครับเบิ่งครับ ดอกแข็งปกเลยครับขาก็แข็งครับ ทรงสีเทาแต่ว่ามันกดเบิ่งแข็งปุ๊กเลยครับพี่น้อง ถ้าก็มีแค่สามดอกแล้วครับ ก็เก็บไปหมดแล้วบ่ครับ ไอ้บังบ่ครับนี่
อืม
แม่นเฮ็ดบ่แม่
แม่นแม่น <laughs> โอ้ยอะไรมันอยู่ตาเลยค่ะ เดี๋ยวเห็นจูมเดียวไว้ค่ะ พอน้องไอ้บ้าเห็นสี่หาจูม เอ้ยพี่น้อง เอ้ยมาคาเฮ็ดไหมค่ะ นี่ ค่ะเรียงกันสับหลาบเลยค่ะ สี่หาจุ่ม อืม อยากออกแล้วค่ะแหย่กันออกเลย
ดินเริ่มแห้งอยู่แล้วฝนตกบ่แห้ง นี่ครับพี่น้อง เครื่องตาแล้วครับรวมกับพี่พวนน้ำครับ ได้เครื่องตาแล้วครับ
ไปเบิ่งโพนบ่เคยได้เฮ็ดเขาไข่ ออกบ่ โพนติดกันอยู่ค่ะ
อืมพี่น้อง พอแล้วแม่ โอ้ยเป็นใหญ่โพดพี่น้องจูมเฮ็ดไข่ไหมครับ ใหญ่โพดใหญ่โพ
ป๊า ด
ครับ
ใหญ่ค่ะ เอ้ยพี่น้องขาเฮ็ดค่ะ ค่ะ
จูมใหญ่แห้งครับนี่
เอ้ ยมันค่ะ
แต่ที่จะยี่สิบดอกไปป่นได้ครับ อย่างป่นครับปิ้งป่น
งามค่ะพี่น้อง อืม
นี่ครับของพ่นน้อยๆครับออกประจำครับ อืม น้องครับ
ปวดตาป่ะพี่น้องโอ้ยแม่กิน แม่กิน
ออกเดียวเขาล้อ มีงูมีปวกเลย
ขามันละ
เกือบเท่าไหม
ปวดตาป่ะ
อืมน้องให้ทานเลี้ยวยากขนาดนี้ให้ทานเลือด
ท่าเลือดตัว ท่าเลือดอะ หน้าปากเป็นสีแดงๆแบบนี้ท่าเลือด ยังไง
เดี๋ยวเกือบเห็นพร่างโตใส่กับต้นไม้ไอ้ใบไม้ครับ
เออ หนึ่งเที่ยวแซ่บ งามมาก
สามดอก พี่น้องเอ้ยนี่เกิดในหูครับ เลยยั่ง
งามพี่น้อง
เฮ็ดเขาไข่ครับ
เลยเขาเหยียบมันเหรอ <laughs> เขาเหยียบอีกพอ
หอย
งามค่ะ
โอเคเลย
เอ้ย ค่อยเขาเหยียบ ปลาหลาบด้วยค่ะพี่น้อง
นี่ครับแปลนเตือนเลยครับพ่นนี่
เอาไปเลยก็ต้องเคลียร์
ปานไก่เคลียร์ครับ เขาเคลียร์เขาก็ได้คือกันครับ
บอกค่ะพี่น้อง ลองซูมไปไกลแล้วค่ะ
เบิ่งกันครับ อีกสีหนึ่ง
งามเลยพี่น้อง
อ่อนซ้อนนะครับ
จ้า
เห็ดหัวไข่
ขายาวค่ะ
แต่พ่อเขาเคลียร์ครับ
โอ้ยเป็นตัวนี้ค่ะ ปาด <laughs> หายากมากค่ะ อืม
นี่แม่อีกจุ่มหนึ่ง นี่ก็เกือบบ่เห็นครับพี่น้อง ดันเครือใหม่ขึ้นมากเลยครับ อืมเห็นบ่นี่
ปาด ขุดออกมาแล้วพี่น้องมันโพงเลยค่ะ งัดเอาคือเห็ดปวกเลยค่ะ <laughs> อุ้ยดูค่ะพี่น้องปาดปากขาเห็ดไหมค่ะ
ขายาวจนโหลดเลยครับ
อืม มามาโอ้ยวันเดียวใกล้ๆกันนะคะเนี่ย
มันเดียวครับสามสี่ดอกครับพี่น้อง
ดอกบานมันจะคักนะพอ
สามจุ่มสองจุ่ม
อืม อืม
มันมาแล้วครับโพ่นนี่เขาเคลียร์จนเปลี่ยนก็เลี้ยวเห็นง่าย
พี่น้องเอ้ย พูดเดียวๆเลยค่ะ ออกพูดเลยค่ะ โอ้จุ่มเลยค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องเคลียร์อย่างเลยครับเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเห็นชัดเจนเลยครับ มันจะบอก อืม งามครับ พ่นเดียวหกเจ็ดดอกครับ อืม
ว้ายพี่น้อง
อืมจุ่มหนึ่ง
นี่ค่ะ ว้ายพี่น้องเอ้ย จุ่มเลยค่ะ อืม ดอกนี้ค่ะพี่น้อง ว้ายไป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  อืมได้ค่ะไป อ่า มาค่ะ อืม
มันๆครับพี่น้อง
จะเห็ดตะไคร้เลยนะพี่น้อง ออกก็
หอมต้นไม้
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
ต้นนี้ต้นเดียวสามดอกครับพี่น้องบ่ไปได้ยังโพ่นนะครับ
พี่น้องฟังนะคะ เอ้ยงามเลยพี่น้อง
นี่ครับ ดอกงามๆครับ
นี่ค่ะ ไทยประเทศไทย
พี่น้องเบิ่ง
ไปดูไข่
กับไข่บางหนึ่งครับอัศจรรย์นะครับมาพอเฮ็ดทานนี่ครับนี่
เห็ดปวกบ้านในโชว์นะคะ พอน้องไอไปหาน้องไอเลย
เห็ดปวกขายัง
ที่เก็บอยู่ทาอยู่ป่าค่ะ ทานเหยียบค่ะ ดอกก็น้ำงามนะ จุ่มนะ จุ่มแล้วก็เหยียบ
ดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็ดถ่าน สีเดียวกันกับไอ้ใบตอง
อืม
เลี้ยวยากขนาด
บ่บ้านก็บ่เห็นเนี่ยค่ะ ตำปื้อๆเลย
ผู้บ้านเขาก็เห็นครับ
เห็ดถ่านน้อยแนวใหญ่พอ ป่นแซ่บ
จูมก็มีพี่น้อง
โอ้ยดอกนี้งาม
ตรงใดทั้งสี่ครับทั้งงามดอกงามๆครับ
งามจริง มาเคลียร์ไปเบิดจ้ะอย่าเด้นเท่าได้ค่ะ เหลือเด้นเท่า
เก็บกระตาแล้วบัดนี้พี่น้องมันมันครับ
จุ่มหนึ่งค่ะ
ชูมีน้อยๆ ชูน้อยๆครับพี่น้อง
ดอกนึง ดอกนึงอยู่
เรียกผมเป็นไง
พี่น้อง
ตัวนี้ก็งามนะครับ
เคลียร์หลุมค่ะ
ดอกงามนะครับ
งามพี่น้องเอ้ย ไข่กระชูงามเฮ็ด ถ่านกระชูงาม
นี่ก็คล้ายกับเห็ดถ่านเกิดอยู่น้ำกันนี่นะครับ ห้องเดียวกันเลยครับนี่ แม่มันเคยเก็บนี่เบิ้ง อือ ใบไม้ปูนปูลูขึ้นอยู่นี่
ปาด
ดอกงามเลยพี่น้องดอกไข่
ไข่เลยพี่น้องโอ้ย มันเขียวขึ้นลืมเลยอ่ะ อ่าสองดอก
มันมันครับมันมัน
ค่ะ
สองดอกตัวนี้
อืมงามจัง
จุ่มจุ่มนึงครับพี่น้อง ครับเบิ้ง
หวานทำมันหวานค่ะ
เห็ดแต่ดอกงามๆครับนี่ จุ่มไหม
อ่าพี่น้อง
<laughs> จุ่มใหญ่ครับ
เห็ดขี้เถ้าเนี่ย เออ
อ้วนตูปูเลยครับพี่น้อง
ผัดคือสิหวานเนาะพ่อ ไปมือเวลาเลยอะ อืมของไทยเลยพ่อ
อืมอีกดอกครับพี่น้องเพิ่งดุดเข้าไปครับ อยู่ในหลืบแห้งครับ แต่ก็ดอกงามครับเบิ้ง มามนุษย์ต่างดาว อืมครับ ยาวโจดโดดเลยครับพี่น้อง นี่
งามเลยพี่น้องอ่า หมานค่ะพี่
มันมันครับ
รุ่นหน้าตาเถอะค่ะ
เต็มแท้ครับเต็มแท้มานี่ เบิ่งพี่น้องดอกนี้ตาอ่อนซ้อนนะครับ อืม
งามพี่น้อง
ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
งามค่ะปาดขาไปค่ะ
ตะบานก็สิเพอเวอร์แล้วก็ตะบานเนี่ย
ขาเลย <laughs> บ้านนี้สิโทรปากกระตาพุ่นแล้ว เออพี่น้อง งามค่ะ โอ้ค่ะ
มีหลงเรือให้เก็บอยู่ครับเป็นละโงกก็ได้มองละดอกสองดอก
ว่าแต่สิเซาได้เก็บเหรอ บ่ทันไหวค่ะยังย่างอยู่ หากไม้ค่ะ
เห็ดข้อหักครับ
หากไม้หลายแฮง
บานนะครับได้ข้อหัก ตัวนี้จูมแม่
บาด
งามๆพี่น้อง สี่โมงเปิดไฟแล้วพี่น้องอาจจะสี่โมงแรงครับเปิดไฟแล้วครับอยู่ในโฮม
หากไม้ค่ะ มืด
มันช่วงสิฝนตกครับคืมก็เลยได้เปิดไฟใส่ พอแล้วครับ
หลายเลยค่ะข้างหน้าค่ะ นี่นะคะ อ่าขาเลย
สุดยอดเลยครับนี่
สมบูรณ์
งามนะครับพี่น้องสมบูรณ์ดีครับ
งามเลยค่ะ
ปล่อยแล้วพี่น้องละโงกขางโพ้นครับนี่ นี่ออกสีสมๆเลยครับนี่ ดอกงามๆครับนี่ ต้นจะออกสีสมๆจังน้อยครับพี่น้อง พี่น้องเห็ดไข่ครับ ดอกงามๆครับนี่
อืม
จูงงามๆ
งามมาก
เต็มตาเด้อพี่น้อง พอประมาณก็ได้ครับ ไปแม่อยู่ใส อยู่ข้างทางเพิ่นว่า ตามไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ ดอกงามแต่ละครับ อยู่ข้างทางเราไม่มีคนเห็น ว่าแต่ปนแรงครับนี่เฮ็ดกับไข่ได้หลายคักมื้อนี้ ได้สิบกว่าดอกละมั้งเนาะแม่ พี่น้องเฮ็ดมื้อนี้สุดยอดเลยครับที่เฮ็ดดอกงามๆครับ เฮ็ดข้าวไข่เบิ่งครับ ข้าวไข่หลายกว่าหมู่เลยครับมื้อนี้ เฮ็ดขี้เถ้าก็บ่หลายปานใด
ละโงก
เฮ็ดละโงก
เห็ดถ่าน
เฮ็ดถ่านแล้วก็เฮ็ดหยัง
เห็ดปวกตาบอะขายาวๆใหญ่ได้ขาหลวงพ่อย่างยาวเลยค่ะ
เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกสีขายาวนะครับเนี่ย
จุดนี้บ่ได้ถ่าย
เบิ่งครับ ประมาณสามสิบเซนมั้งครับนี่
<laughs> ขาก็บ่ได้ขูด
นี่ครับ ได้ป่นแลงครับมื้อนี้ จะได้ก็ฝากช่องน้อยพาสนุกนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องน้อยพาสนุกนำครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ